สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียวคิดถึงการเล่นเกมคอนโซลคิดถึงช่องแมวนูนครับ ยังอยู่กันที่กระแสของ Nintendo Switch OLED นะครับ แน่นอนว่าเจ้าตัวที่ออกมานะครับ Nintendo Switch OLED ไม่ใช่ Nintendo Switch Pro เหมือนที่หลายๆคนคาดหวังเอาไว้ สเปคแทบจะไม่ต่างจากเดิมเลยนะครับผมก็ทำให้หลายคนผิดหวังนะ แล้วก็มีหลายท่านนะครับก็ถามว่าแล้วแบบนี้เนี่ย Nintendo Switch Pro จะยังมีอยู่หรือเปล่า รุ่นอัปเกรดเยอะๆนะครับที่แตกต่างจากรุ่นเดิมมากๆ เพราะก็มีความกังวลเหมือนกันนะหลังหักซ้ำซ้อนนะ ไม่ใช่ว่าเดือนตุลานี้เราไปซื้อ Nintendo Switch OLED ปรากฏว่าต้นปีหน้าออก Nintendo Switch Pro มาอีกโอ้โห เจ็บปวด ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ไม่ใช่ข้อมูลอย่างเป็นทางการนะ เป็นการวิเคราะห์ของผมเองนะครับ โดยมีฐานมาจาก 2 เรื่องนะ เรื่องแรกเนี่ยก็คือกลับเข้าไปดูนะครับว่า 3DS นะเครื่องเล่นเกมพกพาของ Nintendo ที่ยอดฮิตเลยนะครับ เขามีการออกเครื่องแบบไหน ออกมากี่รุ่นนะครับ เราจะทำความเข้าใจได้ว่า Nintendo เนี่ยมีวิธีคิดในเชิงการตลาดแบบไหน และอีกอันนึงนะครับผมได้ไปฟังสตาฟของ IGN เขาคุยกันนะ เรื่องว่าเราควรจะซื้อ Nintendo Switch OLED ดีหรือเปล่า แล้วก็รวมไปถึงการที่ประเมินนะครับว่าเราจะมี Nintendo Switch Pro ออกมาอีกไหม ผมก็เอา 2 อย่างนี้มายำรวมกันนะครับผมแล้วก็เอามาวิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมฟังกันนะ ก็อาจจะช่วยได้นิดนึงนะครับสำหรับคนที่กำลังลังเลนะว่าควรจะถอย Nintendo Switch OLED ในเดือนตุลาคมนี้ดีหรือเปล่า ก่อนอื่นนะครับเราต้องมาดูคอนเซปต์ของคำว่า Pro ก่อนนะ จริงๆแล้วผมคิดว่าคอนเซปต์ของคำว่า Pro เนี่ยน่าจะมาจากฝั่ง PlayStation หรือว่า Xbox นะ ก็คือพอไปแถวๆกลาง gen นะครับ ก็จะมีเครื่องปรับปรุงออกมา แต่ว่าเครื่องปรับปรุงตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องที่มีพลังแรงกว่ารุ่นที่ออกมาเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วเยอะมาก ในฝั่งของ PlayStation นะครับก็มี PlayStation 4 Pro นะ ในฝั่งของ Xbox นะครับก็จะมี Xbox One X ซึ่งจริงๆมันก็เป็นกระแสมาไม่นานนี้นะครับคำว่า Pro เนี่ยแล้วก็อาจจะมาจากสายโทรศัพท์มือถือ ประมาณว่ามีรุ่นมาตรฐานแล้ว แต่ว่าถ้าอยากจะได้เครื่องที่แรงกว่าสะใจกว่านะ ก็ต้องซื้อรุ่น Pro นี่แหละ และไอเดียคำว่า Pro นี้เราไม่เคยได้ยินจากทางฝั่ง Nintendo เลยนะครับ ส่วนใหญ่ที่ใช้กันนะ ไม่ว่าจะเป็น Pro XL เหล่านี้เนี่ยล้วนมาจากข่าวลือทั้งนั้นเลยนะคำอย่างเป็นทางการของ Nintendo Switch อะไม่เคยมีเลยนะคำว่า Pro ทีนี้เรามาดูฝั่ง 3DS นะครับ Nintendo นะ การออกเครื่องของเขาเนี่ยจริงๆ ก็ไม่ค่อยใกล้เคียงคำว่า Pro เท่าไหร่ คือถ้าดูจากตัว 3DS นะครับ Nintendo เนี่ยไม่ได้ออกเครื่องแบบพลังแตกต่างกันเยอะมาก อย่างตัว 3DS นะครับ ตอนแรกก็ออกเครื่องรุ่น Original ออกมาก่อนนะ แล้วก็ขายดีระเบิดระเบ้อนะครับ หลังจากนั้นนะในญี่ปุ่นนะอีก 1 ปีถัดมานะครับ ก็ออกรุ่นที่เรียกว่า 3DS XL จอใหญ่ขึ้นนะครับ แต่เท่าที่ผมจำได้นะตัวสเปคเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันมาก หลังจากนั้นนะครับก็ถัดไปอีกประมาณ 3 ปีก็คือเป็นช่วงประมาณกลางยุคแบบของ Nintendo Switch นี่แหละ ก็ออกสิ่งที่เรียกว่า New 3DS ออกมานะครับ มีทั้งรุ่นจอเล็กนะ แล้วก็ตัวแบบเป็น XL แต่สิ่งที่น่าสนใจนะครับ คือเจ้าตัว New 3DS ตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีพลังแตกต่างชัดเจนจากรุ่นเดิมไปเท่าไหร่นะ ถ้าเราทำการเปรียบเทียบนะครับ รุ่น Pro นี้ระหว่าง PlayStation Slim กับ PlayStation 4 Pro อันนี้เห็นชัดเลยนะ PlayStation 4 Slim นะครับ ก็อาจจะใช้กับ 1080p เป็นหลัก แต่ว่า PlayStation 4 Pro เนี่ย ก็อาจจะสามารถเล่น 4K ได้เป็นหลัก แต่ว่ากับตัว 3DS นะครับ ความแตกต่างเนี่ยก็อาจจะเห็นชัดไม่มากเท่าไหร่นะ เหมือนที่คุณริชาร์ดนะครับจาก Digital Foundry นะได้เคยเขียนไว้ใน Eurogamer.net หลังจากนั้นนะครับ Nintendo ก็ไปเล่นรุ่นประหยัดแทนนะครับ ก็คือทำการอัปเกรดตัว 2DS ที่เคยออกมาก่อนนะให้เป็น 2DS XL เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับของตัว 3DS ก่อนที่จะปิดไปนะในปี 2017 ตลอด cycle ของ 3DS นะครับก็มีการออกมา 6 รุ่นนะ แต่เอาจริงๆมันก็คือ 3 รุ่นหลักนะครับ แล้วก็พร้อมตัวอัปเกรดนะ 3DS แล้วก็อัปเกรดเป็น 3DS XL นะครับ 2DS อัปเกรดเป็น 2DS XL แล้วก็ Nintendo Switch นะ ตัวอัปเกรดฮาร์ดแวร์นะครับ แล้วก็เป็น Nintendo Switch XL ทีนี้คำถามที่น่าสนใจนะครับก็คือว่าตอนนี้ถ้าเราลองเทียบกับตัว Nintendo Switch ที่ออกอยู่ในปัจจุบันนะ เราทราบไปแล้วนะครับว่า Nintendo Switch ตัว Original นะ ก็คือตัวกลางเนี่ยออกมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีตัวเล็กออกมานะครับ ก็คือตัว Lite คำถามที่น่าสนใจนะครับ ก็คือว่าไอตัว Nintendo Switch OLED เนี่ยมันคือตัวไหนนะครับ มันคือเวอร์ชั่น XL ของ 3DS หรือเปล่า ถ้าเราคิดแบบนี้นะครับ ก็หมายความว่าจริงๆแล้ว Nintendo Switch เนี่ยเพิ่งออกมาแค่รุ่นเดียวนะ ก็คือรุ่น 6.2 นิ้วนะครับ หลังจากนั้นออก Lite ใช่ไหม แล้วก็ตอนนี้ออกแบบ OLED มานะฮะ ถ้าเป็นแบบนี้จริงนะครับ ความหวังที่เราจะเห็นเจ้าตัว Pro เนี่ยก็ยังมีอยู่นะ ไม่แน่นะอีก 2-3 ปีอาจจะออกตัว Pro มาอีกนะ แล้วตัว Pro เนี่ยก็จะมี Pro Lite นะครับ แล้วก็จะมีตัว Pro แบบขนาดใหญ่นะ เป็น Pro XL หรือว่า Pro OLED ก็แล้วแต่ แต่ว่าในขณะเดียวกันก็น่าคิดนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ผ่านมา 4 ปีแล้วนะครับสำหรับตัว Nintendo Switch นะ ไม่รู้ว่า cycle ของ Nintendo Switch เนี่ยจะหมดลงเมื่อไหร่ แต่โดยปกติเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเกิน 8 ปีที่ผมว่าสุดๆแล้วนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเขาจะออกรุ่นแบบอัปเกรดจริงจังมาเลยนะ ความเป็นไปได้เนี่ยก็คือน่าจะออกปีนี้แหละปีที่ 4 นะครับ กลาง gen พอดี หรือไม่งั้นก็ไปกระตุ้นยอดขายอีกที ก็น่าจะปีที่ 6 ปีที่ 7 แถวๆนั้นเลย เป็นเฮือกสุดท้ายก่อนปิด cycle นะ แต่ก็น่าสนใจว่าถ้าเกิดออกเครื่องรุ่นปรับปรุงใหม่แบบอัปเกรด ใกล้ๆปลายยุคมากๆเนี่ย คนก็อาจจะไม่อยากซื้อแล้วนะ เพราะรู้สึกว่ามันเก่าแล้วนะครับ รอซื้อรุ่นใหม่ไปเลยดีกว่า รอซื้อเครื่องใหม่เลยดีกว่า เพราะฉะนั้นนะครับ ย้อนกลับมาถามนะว่าแล้วตกลงมันจะมีไหมเจ้าตัว Nintendo Switch Pro เนี่ย ถ้าดูจากประวัติศาสตร์การออกเครื่องที่ผ่านมาที่เขามีถึง 6 เครื่องนะครับ ก็อาจจะตอบได้ว่ามีความเป็นไปได้สูงที่เขาจะออกเครื่องมาอีก แต่คำถามก็คือว่าเป็นเมื่อไหร่นะ ปีนี้นะครับ 2021 คงไม่ออกมาแล้วแหละ ถ้าออกมานี้ก็ถือว่ารุนแรงมากนะ เพราะว่าตุลาเนี่ยก็จะออก OLED มาแล้วใช่ไหม 2022 นะครับ อาจจะใกล้เกินไปนะสำหรับการออก OLED นะอาจจะทิ้งระยะสักหน่อยนะครับ ผมว่าอาจจะออก 2023 นะครับ ถ้าเขาอยากจะออกนะ แต่ก็อย่างว่านะครับ อย่างที่บอกนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ก็จะกลายเป็นว่าตอนนั้นเราอยู่ประมาณปีที่ 6 กว่าปีที่ 7 ของ Switch แล้วนะครับ หรือว่า Nintendo นะครับเขาจะดันให้ตัว Switch ตัวนี้เนี่ยมี cycle นะครับ มีรอบการออกเครื่องที่ยาวนานกว่าเดิมนะ ไปถึง 10 ปีเลยเหรอ เรื่องนี้น่าคิดมากๆเลยนะครับผม เพราะนั้นนะครับก็เลยย้อนกลับมาที่คำถามว่าแล้วตกลงตัว Switch OLED เนี่ยน่าซื้อหรือเปล่าสำหรับคนที่ยังไม่เคยมี Switch มาก่อนนะ ไม่ว่ายังไงนะครับ การซื้อ OLED ในปีนี้ผมว่าก็คุ้มอยู่แล้วนะครับ เกมมีเยอะมากนะ แล้วก็ได้เครื่องที่ดีที่สุดด้วย เล่นไปประมาณ 2 ปีนะครับ แล้วเขาออกเครื่องอัปเกรดมาอีกจะเปลี่ยนใหม่ก็ไม่เสียหายนะ ก็ถือว่าเล่นไปคุ้มแล้ว แต่ถ้าคุณมีเครื่องอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล่องขาวกล่องแดงหรือว่า Lite นะ แล้วคุณลงทุนซื้อเครื่องใหม่นะครับผมอันนี้ก็อาจจะซดโฮกได้นะ ซื้อเครื่องใหม่อัปเกรดไปสักประมาณปีกว่านะ มีเครื่องใหม่ออกมาอีกแล้ว อันนี้ก็อาจจะโหดไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราอาจจะมีตู้ที่บ้านนะ เรียกว่าตู้สะสม Nintendo นะ วางไว้ทุก generation เลยนะครับ เปลี่ยนเล็กเปลี่ยนน้อยยังไงเราตามซื้อหมด ก็ขอจบด้วยฮาๆแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงครับ ท่านผู้ชมคิดว่า Switch Pro จะมาอยู่ไหม หรือว่า Switch OLED เนี่ยน่าจะเป็นตัวสุดท้ายของ Nintendo Switch แล้ว แล้วถ้าจะมาจะมาในปีไหนนะครับ จะมาปีหน้าเลยหรือเปล่านะครับ 2022 หรือว่าจะมาปี 2023 ก็แบ่งปันความเห็นกันมาสนุกๆได้นะครับผม ถ้าใครอยากจะสนับสนุนลุงแมวนะครับ ก็สามารถกดจอยใต้วิดีโอได้นะเพียงเดือนละ20 บาทเท่านั้นครับ หรือว่าถ้าใครอยากจะ donate ให้กำลังใจลุงแมวนะครับ หรือว่าให้อาหารน้องกระต่ายนะ ก็สามารถโอนมาได้ที่บัญชีที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ครับผม หรือว่าถ้าใครจะซื้อของออนไลน์อยู่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมคลิกลิงก์ใต้วิดีโอที่คอมเมนต์แรกท่านผู้ชมทำการคลิกเข้าไปนะครับท่านผู้ชมจะไม่เสียอะไรเลยนะได้ส่วนลดออนไลน์เหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าลุงแมวเนี่ยจะได้ค่าคอมมิชชั่นนิดหน่อยเป็นกำลังใจในการทำช่องเราต่อไปครับ ขอขอบคุณที่ดูมาจนจบครับ ผมแมวนูนวันนี้ลาไปก่อนชอบกดไลค์ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสวัสดีครับ